ขุมทรัพย์นาคราช ตอนที่ 1สวัสดีครับ ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ในขณะที่พรานแจ้งกำลังงุ่นง่านอยู่กับการดูแลพืชผลในสวน ก็ได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นหูทักเข้ามา ลุงครับ นี่เป็นบ้านของพรานแจ้งใช่ไหมครับ พรานแจ้งหันไปทางเสียงที่ทักเข้ามา พร้อมกับทำหน้าฉงน เมื่อเห็นผู้ชายแปลกหน้า 3-4 คนกำลังเดินเข้ามาหา แต่ละคนมีเป้สนามใบใหญ่ติดหลัง บางคนก็มีปืนลูกซองยาวและมีดเดินป่า ท่าทางทะมัดทะแมงอย่างกับจะออกรบ ก่อนจะตอบออกไป ใช่ นี่แหละบ้านของพรานแจ้งละ งั้นลุงก็คือพรานแจ้งใช่ไหมครับ ผู้ชายคนที่เดินนำหน้าถามออกมาอีกพร้อมกับเดินเข้ามาหา ใช่ข้านี่แหละพรานแจ้งนะไปยังไงมายังไงล่ะพ่อคุณอ้าวเชิญนั่งที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วงนั่นแหละเย็นสบายดี พรานแจ้งตอบรับพร้อมกับถามกลับไปและเชิญให้แขกแปลกหน้านั่ง อ๋อสวัสดีครับพรานแจ้ง พวกผมมาจากในเมืองตั้งใจจะมาเที่ยวป่าทางนี้นะพรานแจ้ง ผมชื่ออาคมและนี่ก็เดชธานีและขจรครับ ผู้ชาย 3-4 คนเข้ามายกมือไหว้แล้วเดินเข้าไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่แล้วบอกชื่อของตัวเองและพรรคพวกพร้อมทั้งได้บอกวัตถุประสงค์ของการมาในครั้งนี้ เที่ยวป่ายังไงล่ะเที่ยวชมนกชมไม้ภูผาและสายธารหรือว่าเที่ยวล่าสัตว์ล่ะ พรานแจ้งถามออกมาเพราะยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดของการมาเที่ยวป่าตามที่ผู้ชาย 3-4 คนนั้นบอกมา อ๋อพวกเราตั้งใจจะไปเที่ยวดูถ้ำนะพรานแจ้ง เห็นมีคนบอกว่าถ้ำทางนี้สวยงามเลยอยากมาเที่ยวชมบ้างนะ คนที่ชื่ออาคมตอบออกมาพลางหันไปมองพรรคพวกที่นั่งเงียบๆคอยฟังไปในทีซึ่งพรานแจ้งได้พูดออกมาว่า ถ้าจะไปเที่ยวชมถ้ำนะก็ไกลโขอยู่นะเส้นทางที่จะไปก็มีเพียงเส้นทางจากหมู่บ้านของข้านี้เท่านั้นที่อยู่ใกล้กว่าเส้นทางทุกๆเส้นทาง แต่ก็ต้องใช้เวลาเดินข้ามเขาไปอีกไกลพอสมควรนะป่าก็หนาเอาการถ้าไม่ติดขัดอะไร2 วันก็ถึง โอ้ นี่ขนาดว่าใกล้นะนี่ยังต้องเดินทางตั้ง2 วันเนี่ย ชายคนที่ชื่อเดชอุทานออกมาเพราะไม่นึกว่าถ้ำในเขตป่านี้จะไกลขนาดนั้นซึ่งพรานแจ้งได้ถามออกมาว่า แล้วพวกคุณเคยมาแถวนี้บ้างไหมหรือเคยเข้ามาป่าแถวนี้หรือยังล่ะ โอ้ยยังไม่เคยมาแถวนี้เลยพรานแจ้งที่มาน่ะเพราะได้ยินคนเล่าให้ฟังเลยอยากจะมาเห็นด้วยตาน่ะพรานแจ้ง ชายคนที่ชื่ออาคมตอบออกมาพลางหันไปทางพรรคพวกก่อนที่พรานแจ้งจะถามออกมาอีกว่าเอาแล้วจะไปกันยังไงล่ะ ก็เพราะไม่เคยมานั่นแหละถึงได้มาหาพรานแจ้งเพื่อจะให้พรานแจ้งช่วยนำทางนะพวกเรามีค่าจ้างให้จะเอาเท่าไหร่ก็ยินดีที่จะจ่ายให้นะ อาคมตอบออกมาพร้อมกับเสนอเงินค่านำทางแต่พรานแจ้งก็รีบปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าโอ้ จะให้ข้าเท่าไหร่ข้าก็รับไม่ได้ดอกนะวัยสังขารของข้าไม่เหมือนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ข้าน่ะ ไปไม่ไหวดอกนะ มันเป็นทางเดินธรรมดาซะเมื่อไหร่ล่ะ ทั้งป่าทั้งโขดหินทั้งลำธารทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้าย ว่าแต่พวกคุณจะไปเที่ยวถ้ำไหนกันล่ะมันมีตั้งหลายถ้ำและแต่ละถ้ำก็ห่างไกลกันพอดูนะ พอพูดจบพรานแจ้งจึงได้ถามออกมาอีกซึ่งชายคนที่ชื่อเดชก็ได้ตอบออกมาว่า พวกเราตั้งใจจะไปถ้ำผาดำนะอยู่ไกลไหม ฮะ ถ้ำผาดำโอ้ข้าว่าพากันเปลี่ยนใจเถอะขนาดข้าเที่ยวป่ามาตั้งแต่เล็กจนโต ได้เคยผ่านไปครั้งเดียวก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดจนบัดนี้ข้ายังไม่กล้ากล้ำกลายเข้าไปอีกเลยและคนแถวนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยสักคน แม้แค่เพียงผ่านเข้าไปในเขตถ้ำก็เถอะ พรานแจ้งบอกออกมาด้วยสีหน้าหวาดหวาดแต่ก็ไม่ทำให้ผู้ชายทั้งสี่คนนั้นล้มเลิกความตั้งใจแต่อย่างใด และอาคมก็ได้พูดออกมาอีกว่า พวกเราได้ตั้งใจไว้แล้วว่ายังไงก็จะไปถึงถ้ำผาดำให้ได้เพราะอยากจะไปให้เห็นเป็นบุญตาสักครั้งนะ ยังไงก็ขอร้องพรานแจ้งละจะเอาเท่าไหร่ก็ยินดีให้นะพรานแจ้ง คุยกันไปคุยกันมาซึ่งทั้งอาคมและเพื่อนๆก็รุกเร้าอย่างไม่ลดละ และเมื่อทนต่อการรุกเร้าไม่ไหวพรานแจ้งจึงได้พูดออกมาว่า ถ้าตั้งใจจะไปถ้ำผาดำจริงๆและจะให้ข้านำทางนั้นน่ะคงไม่ไหว ก็อย่างที่ข้าบอกนั่นแหละ วัยและสังขารของข้าไม่อำนวยแล้ว งั้นก็เอาอย่างนี้นะรอข้าสักพักข้าจะไปถามพรานทวนให้ แต่พรานทวนก็เลิกเข้าป่ามา 4-5 ปีแล้วละเพราะหันมาทำไร่ทำสวนอย่างเดียว แต่ก็ยังแข็งแรงดีอายุก็ยังไม่มากนัก และพรานทวนนั้นก็เป็นพรานที่เจนจัดชำนาญไพรในละแวกนี้ไม่น้อยไปกว่าข้า แต่ข้าก็ไม่มั่นใจนะว่าแกจะรับงานนี้หรือไม่ เดี๋ยวจะพาพรานทวนมาหาแล้วให้คุยกันเอาเองนะ เมื่ออาคมกับพวกเห็นด้วยพรานแจ้งก็ลุกเดินไปหาพรานทวนที่มีบ้านอยู่ห่างออกไปทางท้ายหมู่บ้าน และในระหว่างที่พรานแจ้งออกไปตามพรานทวนนั้น ทางอาคมกับเพื่อนๆก็คุยและปรึกษากันด้วยความดีใจ ซึ่งขจรได้ถามเดชออกมาเหมือนจะยังไม่มั่นใจเรื่องสมบัติในถ้ำ เฮ้ยนี่เดช เอ็งแน่ใจนะว่ามีสมบัติอยู่ในถ้ำผาดำจริงๆนะ บัดโถเอ้ยลายแทงก็บอกไว้ทนโทษเอ็งยังจะสงสัยอะไรอีกเล่า ถ้าไม่มั่นใจจะกลับก็ได้นะเว้ยส่วนแบ่งจะได้น้อยลงว่ะ เดชตอบออกมาเหมือนจะไม่พอใจต่อความสงสัยของขจร ไม่ดอกเพียงแต่ข้าอยากสร้างความมั่นใจก็เท่านั้นมาแล้วจะกลับไปมือเปล่าก็เสียเที่ยวสิวะ ขจรตอบอ้อมแอมเสียงอ่อยๆและธานีได้พูดออกมาว่า นี่อาคม แกอย่าเผลอไปบอกนะว่าพวกเราจะไปค้นหาสมบัติในถ้ำนะเดี๋ยวพวกมันจะปากโป้งเที่ยวไปหาพูดจนเสียงานได้ และยิ่งไปกว่านั้นพวกมันอาจจะตั้งเงื่อนไขในการนำทางเป็นขอมีส่วนแบ่งแทนค่าจ้างก็ได้ แล้วจะทำให้ส่วนแบ่งลดลงนะไม่งั้นจะพากันอดเป็นมหาเศรษฐีกันนะเว้ย ธานีพูดออกมาเหมือนจะเตือนอาคมเพราะเรื่องอย่างนี้ต้องเก็บเป็นความลับ แล้วขจรก็ได้พูดออกมาอย่างคลางแคลงใจว่า นี่ข้าว่าถึงแม้ไม่บอกพอมันไปถึงถ้ำ มันก็ต้องรู้อยู่ดีนั่นแหละ ว่าเราจะไปค้นหาสมบัตินะ ข้าว่ามันจะต้องขอมีส่วนแบ่งแน่ๆว่ะ ใครว่ามันจะมีส่วนแบ่งล่ะ พอตอนไปเราก็สังเกตและจดจำเส้นทางได้แล้ว เรื่องอะไรจะให้มันมีส่วนแบ่งและได้กลับมาเล่าให้ใครต่อใครฟังได้เล่า ก็จัดการอย่าให้มันได้กลับมาสิก็เอามันไว้เป็นผีเฝ้าถ้ำนั่นแหละ แค่นี้พวกเราก็ได้สมบัติไปเต็มๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่านำทางให้มันด้วย ขากลับเราก็เลี่ยงออกไปทางอื่นสิใครจะรู้ เดชบอกแผนการให้ทุกคนเข้าใจและต่างก็พากันกระยิมใจไปด้วยกันทุกคน สักพักใหญ่ๆพรานแจ้งก็กลับมาพร้อมกับพรานทวนที่เดินตามหลังมาเงียบๆพอมาถึงพรานแจ้งก็ได้แนะนำพรานทวนให้ทุกคนได้รู้จัก ขอโทษด้วยนะที่ปล่อยให้รอนานคนนี้แหละพรานทวนละเอาจะคุยจะตกลงกันอย่างไรก็แล้วแต่จะว่ากันละข้าขอเป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้นแหละไม่มีส่วนได้เสียใดๆนะ เมื่อพรานแจ้งได้แนะนำพรานทวนให้ทุกคนได้รู้จักแล้วจากนั้นการเจรจาก็เริ่มขึ้นโดยพรานทวนได้พูดออกมาว่า เอาละ ถ้ำผาดำเป็นอย่างไรคิดว่าลุงแก้งคงเล่าให้ฟังกันทุกคนแล้วนะ ถ้ายังไงก็คิดทบทวนและเปลี่ยนใจได้ เพราะถ้ำผาดำนั้นไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปเลย ถึงได้เข้าไปก็ไม่ได้ยินข่าวว่ามีใครได้กลับมาสักคนนะ แต่ถ้ายังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะไป ข้าก็จะขอทำข้อตกลงไว้ก่อน เพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อข้อปฏิบัติในระหว่างการเดินทางไปยังถ้ำผาดำและให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้เพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น และที่สำคัญก็คือเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อทุกคนหรือจะว่าอย่างไรก็ว่ามา พรานทวนพูดเหมือนอยากจะให้คนทั้งสี่เปลี่ยนความตั้งใจที่จะไปยังถ้ำผาดำ และหันไปที่ถ้ำอื่นๆแทน ซึ่งอาคมกับเพื่อนๆได้หันไปคุยกันได้สักครู่ก็หันกลับมายืนยันความตั้งใจเดิม พวกเราไม่เลิกล้มความตั้งใจแน่นอนพรานทวน ยังยืนยันที่จะไปถ้ำผาดำเหมือนเดิมนะ เอาข้อตกลงหรือข้อปฏิบัติมีอะไรบ้างก็ว่ามาได้เลยพวกเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อาคมเป็นตัวแทนของเพื่อนๆยืนยันออกมาอย่างหนักแน่น ซึ่งพรานทวนได้ชี้แจงทั้งข้อปฏิบัติในระหว่างการเดินทางและระหว่างไปถึงถ้ำแล้วว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าจะขอทำข้อตกลงให้ทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทั้งในระหว่างการเดินทางและเมื่อไปถึงถ้ำแล้ว ห้ามกระทำการใดๆดังต่อไปนี้ คือ ข้อ 1 ในระหว่างการเดินทาง เนื่องจากพวกเรามีเจตนาที่จะไปเที่ยวชมถ้ำเท่านั้น จึงห้ามไม่ให้ทุกคนล่าสัตว์ป่าทุกชนิดเป็นอันขาด จะกินอาหารเฉพาะที่เตรียมไปเท่านั้น ข้อ 2 เมื่อไปถึงถ้ำแล้ว ห้ามไม่ให้ทุกคนถือเอาสิ่งของใดๆที่เห็นภายในถ้ำออกมาเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินก้อนดินหรือสิ่งใดๆที่เห็นอยู่ภายในถ้ำข้อปฏิบัติก็มีเพียง2ข้อเท่านี้ ขอให้ทุกคนยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไม่มีการอนุโลมใดๆแม้สักข้อเดียว ถ้าเห็นว่าข้อปฏิบัติหรือข้อห้ามนั้นยากที่จะปฏิบัติตามได้ ก็จำเป็นต้องยกเลิกการเดินทางในครั้งนี้ มีใครสงสัยหรือไม่เห็นด้วยไหม พอพรานทวนพูดจบ อาคมกับเพื่อนๆได้ยินยอมทำตามข้อตกลงดังกล่าวไม่มีข้อต่อรองใดๆออกมา ซึ่งพรานทวนได้ถามออกมาอีกครั้งว่า แล้วพวกคุณพร้อมที่จะออกเดินทางวันไหนล่ะ ขอเป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะ วันนี้นี่ก็จะบ่ายแล้ว งั้นก็คงต้องขอรบกวนพรานแจ้งเพื่อขอนอนค้างที่บ้านสักคืนละ แต่จะขอนอนที่เพิงพักข้างบ้านนั่น ส่วนอาหารการกินนั้นพวกเราเตรียมมาพร้อมแล้วไม่ต้องห่วง จะไม่ให้เป็นภาระของพรานแจ้งละ อาคมตอบออกมาพร้อมกับหันมาทางพรานแจ้งเพื่อขอพักที่บ้านสักคืน ซึ่งพรานแจ้งก็ยินดีให้พักด้วยความมีน้ำใจไมตรี หลังจากพากันกินข้าวเย็นเสร็จ นักท่องไพรทั้งสี่ก็นั่งคุยกันเงียบๆเพราะเห็นว่ายังหัวค่ำอยู่ เฮ้อ ข้านี้รำคาญไอ้ข้อตกลงที่ว่านั้นจังวะ เดินป่ามันก็ต้องเห็นสัตว์ป่าสิวะ เราไม่ได้ออกเดินหามันนี่ ถ้ามันเดินมาหาเราก็เป็นธรรมดาที่จะล่าสิวะ ข้อห้ามบ้าๆบอๆบอกออกมาได้ เดชบ่นออกมาเหมือนจะไม่พอใจกับข้อตกลงที่พรานทวนได้กำหนดไว้ให้ ซึ่งอาคมได้พูดออกมาว่า เอา เมื่อเองไม่เห็นด้วยแล้วไปรับปากพรานทวนทำไมล่ะเขาก็ถามอยู่นี่ โธ่เอ้ย ข้าก็รับปากส่งเดชไปเฉยๆนั่นแหละวะ ถ้าไม่รับปากแล้วมันจะยอมนำทางเราไปเหรอแม่ ถ้าข้าเคยเข้าป่าแถวนี้มาบ้างไหนเลยข้าจะไปง้อพรานกระจอกอย่างมันวะ นี่คงเห็นแก่เงินสิทาเลยหาข้อห้ามมาเป็นเงื่อนไขเพราะเห็นว่าพวกเราไม่รู้เส้นทางที่จะไปละข้าว่า เดชพูดออกมาพรางมองซ้ายมองขวา ไอ้แต่พรานทวนเขายืนกรานให้พวกเราถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและไม่มีอนุโลมใดๆนะโว้ยเดชข้าว่ามันจะยุ่งยากอยู่นะหรือว่าไง ขจรพูดออกความเห็นแต่เดชก็ดึงดันพูดออกมาอีกว่า ปะโถเอ้ยเข้าป่าไปแล้วก็อีกแค่พรานชาวบ้านธรรมดาธรรมดาหายิงนกยิงหนูไปตามเรื่องมันจะทำอะไรเราได้วะ เอ็งคิดมากไปวะขจร เมื่อเข้าป่าไปแล้วเราก็มีอิสระในการตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ได้ ไอ้ข้อตกลงบ้าๆนั่นน่ะมันก็แค่คำพูด เขาเอาข้อตกลงที่ว่านั้นไปติดไว้ในป่าซะเมื่อไหร่ล่ะเอ็งอย่าใจฝ่อนักเลย เดชพูดออกมาอย่างลำพองตน ซึ่งทั้งหมดก็พลอยเห็นด้วยในความคิดของเดช สักพักทั้งหมดก็พากันนอนเพื่อเตรียมออกเดินทางตั้งแต่เช้า เช้าตรู่วันต่อมาพรานทวนก็ออกมาหาอาคมกับพวก ซึ่งเมื่อมาถึงก็เห็นคนทั้งสี่เตรียมพร้อมรออยู่แล้วดูสีหน้าแต่ละคนกระตือรือร้นพร้อมที่จะออกเดินทางซึ่งเดชได้ทักออกมาว่า นี่พรานทวนจะเข้าป่าทั้งทีมีเพียงปืนแก๊ปเก่านี่นะ แล้วจะยิงอะไรได้นอกจากยิงนกยิงหนู แต่ก็อย่างว่าเลยนะอยู่บ้านนอกบ้านป่าแค่ปืนแก๊ปก็ดีถมเถแล้วพวกเราพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะ พรานทวนเมื่อได้ยินก็ไม่ว่าอะไรออกมา มองหน้าเดชแวบหนึ่งพลางยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดออกมา เมื่อพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้เลยเดี๋ยวจะสาย พอพูดจบพรานทวนก็ออกเดินนำหน้าโดยไม่ต้องชี้แจงอะไรอีก พรางคิดหนักใจต่อการนำทางในครั้งนี้เพราะพอจะมองออกถึงอุปนิสัยของคนทั้งสี่นี้ได้ แต่เมื่อรับปากแล้วก็ต้องทำตามที่ได้รับปากไว้พรางคิดหวั่นใจในการเข้าป่าในครั้งนี้ว่า อาจจะเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้นได้ เที่ยงวันก็พากันเดินทางมาถึงเนินตีนเขา นั่งพักใต้ต้นแดงใหญ่ที่ร่มรื่นข้างลำห้วยจึงได้พากันกินข้าว โดยพรานทวนได้แยกตัวออกมานั่งเงียบๆอยู่อีกด้านหนึ่ง เมื่อได้กินข้าวเสร็จและในขณะที่กำลังนั่งพัก ขจรก็ขยับเข้ามาหาเดชพลางกระซิบออกมาว่า เฮ้ยเดช เอ็งลองมองไปตามลำห้วยสิว่านั่นมันตัวอะไรวะ เดชรีบหันควับไปตามที่ขจรบอกพลางสายตาก็ลุกวาวพร้อมกับรีบลุกขึ้นเดินย่องเข้าไปหาหมูป่าตัวขนาดเคืองที่กำลังนอนแช่ปรักอยู่ข้างลำห้วยอย่างเพลิดเพลิน เมื่อเข้าไปใกล้ประมาณ 5-6 วา เดชก็ยกปืนลูกซองขึ้นประทับไหล่เล็งปลายกระบอกไปยังหมูป่าอย่างมั่นใจ และด้วยทิศทางที่เดชยืนอยู่นั้นเป็นทิศทางเหนือลม ยังไม่ทันที่เดชจะเหนี่ยวไกออกไป ด้วยสัญชาตญาณระวังภัยเมื่อจมูกได้สัมผัสกลิ่นของคน หมูป่าตัวนั้นทะลึ่งพรวดแล้วทะยานออกจากปลักด้วยความตกใจพร้อมกับเสียงปืนดังสนั่นไล่ตามหลังกระสุนแม้จะไม่ตรงเป้าแต่ก็เจาะเข้าตรงบั้นท้ายของหมูป่าจนเลือดไหลโชกแล้วทะยานหายเข้าไปในป่าบอนที่ขึ้นหนาแน่นอยู่ข้างลำห้วย เดชกระชับปืนออกวิ่งตามพรางตะโกนบอกให้ขจรวิ่งอ้อมไปดักอีกทาง โดยไม่สนใจต่อพรานทวนที่ตะโกนห้ามอยู่ข้างหลังจนพรานทวนนึกหวาดหวั่นเกรงว่าจะเกิดอาเพศขึ้นในระหว่างการเดินทางแต่ก็ได้แต่ทำใจเพราะเห็นว่าทุกคนนั้นไม่ใส่ใจต่อข้อห้ามใดๆเลยแม้แต่น้อยจึงได้แต่ยืนมองตามคนทั้งสี่วิ่งไล่ตามหมูป่าออกไปด้วยความหดหู่ใจ ในขณะที่อาคมและธานีหันแวบมามองเหมือนจะสังเกตท่าทีของพรานทวนพลางนึกยิ้มอยู่ในใจ ทำไมทำกันอย่างนี้เราก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือ พรานทวนหันมาพูดกับอาคมและธานีด้วยความคับแค้นใจซึ่งอาคมก็ได้พูดออกมาว่า คงไม่เป็นอะไรมั้งพรานทวนก็แค่หมูป่าตัวเดียวเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าหมูป่าตัวนั้นไปถึงไหนแล้ว เดชย่องเดินตามหมูป่าไปช้าๆเมื่อสังเกตเห็นใบบอนเคลื่อนไหวออกไปทางป่าผือซึ่งมีขจรคอยดักอยู่ทางนั้นพรางนึกกระยิมใจที่จะได้ประเดิมหมูป่าเป็นผลงานชิ้นแรกของการเข้าป่าจะได้เปลี่ยนอาหารก็คราวนี้ เดชมองลงไปในห้วยที่ลึกไม่เกินหัวเข่าที่หนาแน่นไปด้วยต้นผือก็เห็นแต่ความเงียบปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆมองข้ามไปยังจุดที่ขจรกำลังนั่งดักทางที่อยู่ห่างออกไปไม่เกิน20 เมตรก็ยังเงียบ พลางนึกในใจว่า ขจรคงกำลังรอให้เจ้าหมูป่าเข้าไปหาในระยะที่ยิงหวังผลได้ เพราะขจรนั้นฝีมือการยิงปืนแม่นอย่างกับจับวาง เหนี่ยวไกปืนแต่ละครั้งไม่มีพลาดเป้าเลยแม้สักครั้งจึงได้นั่งซุ่มรอดูท่าทีเพื่อเจ้าหมูป่าเกิดวกกลับมาแล้วจะได้อวดฝีมือบ้างว่า ฝีมือการยิงปืนของตนเองก็ไม่ด้อยไปกว่าใคร ปลายต้นผือเคลื่อนไหวไปทางขจรอยู่ไหวๆจนขจรใจเต้นตึกๆพลางกระชับปืนให้เหมาะมือพร้อมที่จะยิง สักพักปลายต้นผือก็นิ่งเงียบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจนขจรที่นั่งซุ่มคอยจ้องจับรู้สึกหงุดหงิดเหมือนจะเห็นว่าคอยนานจนเหลือจะทนจึงได้ย่องออกจากที่ซุ่มก้าวเท้าเงียบกริบพุ่งสายตาไปยังจุดที่เห็นการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุด มือกระชับด้ามปืนจนชุ่มเหงื่อ ขจรก้าวเท้าช้าๆอย่างหนักแน่นสายตาก็จ้องจับออกไปแทบจะไม่กระพริบตามือกระชับปืนแน่นพร้อมที่จะเหนี่ยวไกพลางนึกกระยิมใจเพราะยังไงเสียเจ้าหมูป่าก็หนีเขาไม่พ้นเป็นแน่ เมื่อเห็นจุดสงสัยที่คาดว่าเจ้าหมูป่าคงจะซ่อนตัวอยู่ในพงรกซุ้มป่าผือเบื้องหน้า ก็ก้าวเท้าเข้าหาอย่างย่ามใจ เหลืออีกไม่ถึงสองก้าวก็จะเข้าถึง ทันใดนั้นเจ้าหมูป่าลำบากก็ทะยานออกมาจากซุ้มป่าผือทะยานเข้าใส่ขจรปานสายฟ้าแลบเขี้ยวงงที่ยื่นออกมาตวัดเข้าช่วงท้องของขจรจนร้องเสียงหลงล้มหงายหลังทั้งยืน ยังไม่ทันที่จะร้องตะโกนบอกให้เดชเข้ามาช่วย เขี้ยวอีกข้างของเจ้าหมูโทนก็ตวัดเข้าซี่โครงจนขจรร้องออกมาแทบไม่เป็นเสียงผู้เสียงคนเลือดทะลักแดงฉานไปทั่วท้องน้ำขจรตะเกียกตะกายหนีแต่ก็เชื่องช้าเพราะทั้งน้ำและเครือผักบุ้งผักแว่นที่เกี่ยวพันขาจนแทบจะดิ้นไม่ได้ แต่ก็พยายามเอียงตัวหลบเขี้ยวของเจ้าหมูนรกหนีตายอย่างทุลักทุเล ในขณะที่เดชวิ่งเข้ามาถึงก็ได้แต่ยกปืนส่ายไปส่ายมา เพราะทั้งหมูทั้งคนพลิกไปพลิกมาเป็นพลวันจนไม่กล้าเหนี่ยวไกออกไปเพราะเกรงว่าจะถูกพวกเดียวกัน ความชุลมุนตูมตามดังสนั่นทำให้ทั้งอาคมและธานีตลอดทั้งพรานทวนวิ่งเข้ามาหาแบบใจหายใจคว่ำยังไม่ทันที่ใครต่อใครจะตัดสินใจทำอย่างไรเพราะต่างก็พากันตกตะลึงต่อภาพที่เห็นจนทำอะไรไม่ถูกจะยกปืนขึ้นยิงใส่เจ้าหมูมรณะก็ยากยิ่งเพราะทั้งหมูทั้งคนพันกันพลิกไปพลิกมาจนชุลมุน จึงได้แต่วิ่งวนไปวนมา พลางส่งเสียงร้องไล่หวังจะให้เจ้าหมูตกใจกลัวแล้ววิ่งหนี แต่ก็ดูเหมือนว่าบัดนี้เจ้าหมูโทนดูจะเมามันอย่างเคียดแค้นจนไม่ใส่ใจต่อเสียงร้องเอตโรอยู่ใกล้ๆแล้วก็โผนทะยานสุดแรงเกิดไวจนแทบจะมองตามไม่ทันพร้อมกับตวัดเขี้ยวสลับซ้ายขวาเข้าช่วงท้องของขจร จนไส้ไหลทะลักออกมาในขณะที่ขจรดูเหมือนจะหมดสติไปแล้วเพราะไม่มีเสียงร้องออกมาแม้แต่น้อย แล้วเจ้าหมูมหาการก็ตวัดเขี้ยวสั่งลาเข้าซี่โครงของขจรอย่างเต็มเหนียวจนเห็นซี่โครงหักปลิ้นออกมาอย่างน่าสยดสยองจนทุกคนเห็นแล้วต่างเบือนหน้าหนี ยังไม่ทันที่เดชจะยกปืนขึ้นยิงเจ้าหมูโทนมรณะก็พุ่งทะยานขึ้นฝั่งวิ่งหายเข้าไปในป่าไผ่ในทันใด เดชกับธานีถลันลงไปหามเอาร่างของขจรที่แน่นิ่งปราศจากลมหายใจขึ้นมาอย่างทุลักทุเลต่างร้องเรียกขจรจนเสียงแหบเสียงแห้งแต่ก็ไม่มีเสียงร้องโอดโอยออกมาแม้สักแอะ เดชทรุดเข่าลงหวบขบกรามแน่นอย่างเครียดแค้นพรางสบถออกมาจนฟังไม่ได้สับ พรานทวนเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจเพราะเชื่อแน่ว่าเหตุอาเพศนี้มาจากการที่ไม่รักษาคำพูดที่ได้รับปากไว้ว่า จะปฏิบัติตามข้อห้ามอย่างเคร่งครัด แต่ก็สายเกินกว่าจะพูดอะไรออกมา สักพักก็นำร่างของขจรเข้ามานอนในที่พัก แล้วได้ปรึกษากันว่าจะจัดการกับศพของขจรอย่างไร แล้วก็ตกลงกันว่าให้ช่วยกันหาไม้แห้งมาทำเชิงตะกอนแล้วจุดไฟเผาอย่างไม่มีพิธีรีตองอะไร เพราะยังไงก็ยังเห็นสมบัติที่เชื่อว่ามีอยู่ในถ้ำสำคัญเกินกว่าจะเลิกล้มความตั้งใจได้ กว่าจะจัดการเกี่ยวกับศพของขจรแล้วเสร็จท้องฟ้าก็คล้อยค่ำ จึงตกลงที่จะพากันพักแรมอยู่ที่เดิมใต้ต้นแดงใหญ่เชิงตีนเขาข้างลำห้วย ก่อนจะพากันกินข้าวอาคมได้ถามพรานทวนออกมาว่า แล้วพวกเราจะนอนกันยังไงนี่ เดี๋ยวช่วยข้าไปหาตัดไม้มาทำห้างนอนกันนะยังพอมีเวลา พรานทวนพูดออกมาแต่เดชก็ได้แย้งออกมาว่า ปะโถ ใครจะขึ้นไปนอนบนต้นไม้เข้าไปเถอะส่วนข้าจะแขวนเปลนอนอยู่ข้างล่างนี้แหละ ขืนขึ้นไปนอนตัวขดตัวแข็งอยู่บนต้นไม้เหมือนลิงเหมือนค่างข้าคงปวดเมื่อยไปทั้งตัวและหลับไม่ลงเป็นแน่ว่ะ ไม่ได้นะแค่กลางวันเราก็ยังเห็นอันตรายแล้ว ขืนนอนอยู่ข้างล่างไม่ปลอดภัยแน่ เพราะเขตนี้สัตว์ป่าที่ดุร้ายที่ออกมาหากินในเวลากลางคืนนั้นมีมากโดยเฉพาะเสือ พรานทวนพูดออกมาด้วยประสบการณ์ที่ท่องไพรมานับ10 ปี โธ่เอ้ยอย่าขี้ขลาดตาขาวนักเลยพรานทวนเป็นพรานมาได้อย่างไรแค่นี้ก็กลัวแล้วข้านี่คิดผิดจริงๆที่หลงเอาพรานทวนมาเป็นคนนำทางให้นะ ไม่ละข้าจะแขวนเปลนอนอยู่ข้างล่างนี้แหละ เดชพูดออกมาพร้อมกับธานีที่พลอยเห็นด้วย ซึ่งอาคมเมื่อเห็นเพื่อนดึงดันจะนอนอยู่ข้างล่างจึงได้ขอร้องให้ทำตามที่พรานทวนแนะนำแต่ก็ถูกเดชปฏิเสธพรานทวนจึงได้พูดออกมาอีกว่า ใครว่าข้าจะเป็นคนนำทางต่อไปล่ะพรุ่งนี้ข้าก็จะกลับแล้ว พวกคุณก็พากันไปเองก็แล้วกันนะถ้ายังดึงดันที่จะนอนอยู่ข้างล่างนี้ และที่สำคัญ พวกคุณไม่ได้รักษาคำพูดที่ได้ตกลงกันไว้ ถ้าเป็นอย่างที่เห็นมานั้นเห็นทีข้าจะต้องขอยกเลิกข้อตกลงที่จะเป็นคนนำทางให้ล่ะนะ เพราะข้าไม่แน่ใจว่า ต่อไปในทางข้างหน้านั้นจะเกิดเหตุอาเพศอะไรขึ้นอีกหรือไม่ และหากพวกคุณยังจะล่าสัตว์อีกหรือทำอะไรแบบตามใจตนเองอย่างไม่มีกฎเกณฑ์อะไรข้าก็ไม่ขอเสี่ยงละ ปะโถเอ้ยถือว่ารู้ทางกว่าหรือไงจึงได้กล้าพูดขู่ออกมาแบบนี้นะเห็นปืนข้าไหมนี่เพียงนัดเดียวพรานทวนก็หมดโอกาสหายใจแล้วนะ จ้างมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบสิจะมาทำทิ้งๆขว้างๆกลางครันได้อย่างไรปะโถ เดชตะคอกออกมาอย่างฉุนเฉียวจนอาคมอดจะพูดตัดบทออกมาไม่ได้ว่า เอาเถอะวะไหนๆพวกเราก็จ้างพรานทวนมาแล้วและจำเป็นต้องอาศัยพรานทวนในการนำทางต่อไปก็ทำตามที่พรานทวนบอกเถอะวะ เพราะพรานทวนรู้เส้นทางและพื้นที่ดีกว่าพวกเรา เมื่ออาคมพูดจบพรานทวนก็ได้พูดออกมาอีกว่า ในเมื่อยังจะให้ข้าเป็นคนนำทางต่อไปอีกก็ขอให้เคร่งครัดต่อข้อห้ามที่ได้ตกลงกันไว้ ไม่งั้น ข้าก็คงต้องขอปฏิเสธที่จะเป็นคนนำทางให้ละ โดยไม่ขอเอาค่าจ้างใดๆและคงต้องกลับในพรุ่งนี้เช้า เมื่อเห็นพรานทวนขึงขังยื่นคำขาดทั้งเดชและธานีจึงได้มีท่าทีอ่อนลงและรับปากที่จะยอมปฏิบัติตามคำแนะนำและข้อห้ามที่ได้ตกลงกันไว้ด้วยความจำใจและแค้นเคืองไปในทีพรางเดินบ่นอุบอิบตามไปช่วยพรานทวนตัดเอาไม้มาทำห้างนอนด้วยความไม่พอใจ เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วด้วยดีทุกคนก็ขึ้นไปนอนบนห้าง และพากันหลับไหลด้วยความอ่อนล้า ในขณะที่พรานทวนยังนั่งเฝ้าระวังภัยไปเกือบทั้งคืน ขอให้ท่านมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต เดินทางด้วยความราบรื่นและปลอดภัย โชคดีมีความสุขในทุกที่ทุกเวลาตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ